สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิด จากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นผลมาจาก ธรรมชาติด้วยอย่างหนึ่ง แล้วก็ผลที่สำคัญก็คือจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดพวกภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น ภาวะโลกร้อน แล้วก็มีความถี่ของพายุเนี่ยมากขึ้น แล้วก็จะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ จากการที่เราเนี่ยศึกษาความแปรปรวนของอากาศต่างๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทราบถึงผลกระทบของมันว่ามีผลกระทบอะไรบ้าง และทำให้เราเนี่ยตระหนักถึงแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ ปรากฏการณ์แรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญา ปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยจะเกิดขึ้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ อ่ะ ก่อนที่มันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ ถ้าสภาพอากาศมันปกติ โดยที่ยังไม่มีปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาเลยนะคะ การไหลของกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย จะเกิดขึ้นตรงนี้แถบศูนย์สูตร เพราะว่ามันมีอากาศร้อนใช่ไหม น้ำเย็น มันก็จะไปแทนที่น้ำร้อนใช่ไหมคะ กระแสน้ำอุ่นพวกนี้มันก็จะเกิดการแทนที่ ซึ่งมันจะได้รับอิทธิพลมาจากลมค้า ลมค้าเนี่ยจะพัดพากระแสน้ำจากฝั่งตะวันออกไปทางฝั่งตะวันตก อ่ะด้านนี้เป็นฝั่งตะวันออกถูกไหมคะ แถบอเมริกาใต้เนี่ยฝั่งตะวันออก ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกใช่ไหมคะ แถบออสเตรเลียเอเชียพวกนี้ค่ะ อ่ะ ก็เป็นฝั่งของทางตะวันตก ลมค้าเนี่ยจะทำให้ กระแสน้ำจากฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย พัด กระแสน้ำอุ่นที่อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าน้ำด้านบนเนี่ยมันได้รับอิทธิพล จากแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ จึงทำให้กระแสน้ำเนี่ยมันอุ่น มันก็จะพัดกระแสน้ำอุ่นเนี่ยให้ไหลไปฝั่งทิศตะวัน ตกของมหาสมุทรแปซิฟิก คือมาทางคือมาทางออสเตรเลียนั่นเองนะคะ พอกระแสน้ำอุ่นพัดมาทางออสเตรเลียเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำเย็นที่อยู่ใต้มหาสมุทรเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นที่ถูกพัดไปแล้วนะคะ ดังนั้นแถบอเมริกาใต้หรือฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็จะมีกระแสน้ำเย็นอยู่ อากาศเนี่ยก็จะ แห้งนะคะ สภาพอากาศก็จะหนาวนั่นเองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งออสเตรเลียหรือฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็จะมีฝนนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื้น มีฝนตกนั่นเองนะคะ อันนี้คือสภาพอากาศปกติ แต่ว่า ถ้า เกิด ปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญา มาดูอันแรกก่อนเอลนีโญ ปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยเกิดจากลมค้า มันอ่อนกำลัง พอลมค้าอ่อนกำลังปุ๊บกระแสน้ำอุ่นเนี่ย มันจึงพัดออกไปได้น้อยปกติเนี่ย ถ้าสภาพอากาศปกติเนี่ยลมค้าจะพัด กระแสน้ำอุ่นที่อยู่บริเวณอเมริกาใต้ฝั่งนี้เนี่ย มาออสเตรเลียแบบนี้ใช่ไหมคะลมค้าจะพัดน้ำอุ่นที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยพัดมา แต่ทีนี้ พอลมค้ามันอ่อนกำลังลงมันไม่สามารถพัดน้ำ อุ่นที่อยู่แถบ ฝั่งนี้เนี่ย ให้มาอยู่ฝั่งนี้ได้นะคะ มันก็เลยเกิดการสะสมของน้ำอุ่นในแถบอเมริกาใต้หรือแถบฝั่งทางทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก นะคะพอน้ำอุ่นมันอยู่ฝั่งมหาทางทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกมากเกินไปอุณหภูมิของน้ำมันจึงสูงขึ้นกว่าปกติ ดังนั้นน้ำเย็นที่ขึ้นมาแทนที่เนี่ยมันจึงน้อยกว่าปกตินะคะจึงทำให้ฝั่งทางทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเกิดฝน มากขึ้นฝนตกมากขึ้นส่งผลต่ออะไรบ้าง ประชาชน ได้รับผลกระทบอยู่แล้วรวมถึง สิ่งมีชีวิตในทะเลพวกปลานะคะปลาปกติมันอยู่ในน้ำเย็นใช่ไหมพอน้ำอุ่นมันมากขึ้น ประชากรปลา ฉันรับไม่ได้และน้ำมันร้อนมากเกินไป ก็ตายนะคะพอปลาตายก็ส่งผลกระทบต่อ ชาวประมงที่อยู่ในแถบฝั่งนั้นไม่มีปลาออกหาปลาไม่ได้นะคะ แล้วส่วนฝั่งออสเตรเลียล่ะ ฝั่งออสเตรเลีย กระแสน้ำอุ่น ไหลไปไม่ได้เพราะไม่มีลมค้าลมค้ามันอ่อนกำลังพัดกระแสน้ำอุ่นไปที่ฝั่งออสเตรเลียไม่ได้ดังนั้นฝั่งออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมีอุณหภูมิของน้ำเนี่ย ที่เย็นมากกว่าปกตินะคะพอฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมีอุณหภูมิของน้ำมากกว่าปกติ มันจึงทำให้อากาศเนี่ย แห้งแล้ง นั่นเองนะคะ ส่วนอันต่อไปคือปรากฏการณ์ลานีญา ปรากฏการณ์ลานีญามันก็ตรงข้ามกับปรากฏการณ์เอลนีโญเมื่อกี้ลมค้าอ่อนกำลังใช่ไหมเอลนีโญลานีญาเกิดจากลมค้ากำลังแรงนะคะ มันแรงมากเกินไปแหละพัดแรงเกินนะคะลมค้ามีกำลังแรงกระแสน้ำอุ่นเนี่ยก็จะถูกพัดไปทาง มหาสมุทร ทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก มากขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ ลมค้ากำลังแรงพัดไปเลย พัดไปอีก ดังนั้น น้ำที่ถูกพัดไปเนี่ย ที่เป็นน้ำอุ่นเนี่ย มันก็ถูกพัดไปสะสมที่แถบออสเตรเลียหรือแถบตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ฝั่งอเมริกาใต้หรือฝั่งทางทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันเย็นมากกว่าปกติ น้ำในมหาสมุทรที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากกว่าปกติ น้ำเย็นขึ้นมามากกว่าปกติ ดังนั้นแถบ ฝั่งทิศตะวันออกของมาเออเออถูกแล้ว ฝั่งแถบทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยจึงมีสภาพอากาศที่แห้งแล้ง มากขึ้น หนาวเย็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ พอ น้ำมีความเย็นมากขึ้นปลาเป็นไงคะ ปลาก็เยอะขึ้น พอปลาเยอะขึ้นก็ส่งผลต่อพวกแพลงก์ตอนหรืออาหารที่มันเป็นอาหารของปลาค่ะ มันก็ลดน้อยลง ลดจำนวนน้อยลง ถูกไหมคะ ก็ส่งผลกระทบด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นฝั่งแถบฝั่งออสเตรเลีย น้ำมันอุณหภูมิสูงกว่าปกติ เพราะลมค้าพัดเอาน้ำอุ่นไปหมดเลย จนฝั่งแถบทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกหรือออสเตรเลียฝั่งนี้เนี่ย มันมีอุณหภูมิของน้ำสูงกว่าปกติ พออุณหภูมิของน้ำสูงกว่าปกติแล้วเป็นไง มันเกิดการระเหยได้ง่ายถูกไหมคะ มันก็จะทำให้เกิดฝนตก เกิดน้ำท่วมขังนั่นเอง นะคะ อาจจะเป็นพายุเลยมันคงไม่ใช่น้ำท่วมขังแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเลยแหละค่ะนักเรียน อ่า อันนี้คือปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญานะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกคราวนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วก็ลานีญานะคะ ปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญาเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติใช่ไหมคะ ที่มันมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างการหมุนเวียนของกระแสอากาศและกระแสน้ำในมหาสมุทรนะคะ ก็จะทำให้เกิดความ ผกผันของกระแสอากาศในบริเวณเส้นศูนย์สูตรเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ จะส่งผลให้ สภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยเกิดความแปรปรวนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขายังพบว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความดันของอากาศเหนือน้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านทิศตะวันตกนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงความดันต่ำเป็นความดันสูงนั่นเอง แล้วก็ความดันอากาศเหนือน้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านทางทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากความดันสูงเป็นความดันต่ำสลับกันไปมานะคะ แล้วก็มันจะเชื่อมโยงให้สภาพอากาศในซีกโลกใต้เนี่ยเกิดความผันผวนตามไปด้วยนั่นเอง เขาจะเรียก ความผันผวนของอากาศในซีกโลกใต้อันนี้นะคะ ว่า ปรากฏการณ์เอนโซนั่นเองนะคะ โดยที่ปรากฏการณ์เอนโซเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ของปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญานะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่มันเกิดความผันผวนทางทะเล แล้วก็ความผันผวนทางบรรยากาศร่วมกันนั่นเอง สาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยทำให้อุณหภูมิ ผิวน้ำทะเลในฝั่งทางทิศตะวันออกและฝั่งทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยผิดปกติไปทำให้ความดันผิวน้ำทะเลผิดปกติตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ส่งผลให้การหมุนเวียนกระแสอากาศในแนวดิ่งตามทิศตะวัน ทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันตก ตามวัฏจักรของ วอลเกอร์นั่นเองนะคะ ปะการังฟอกขาวนะคะ ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเนี่ย เอ่อมันก็คือสภาวะที่ปะการังเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นสีขาวนะคะ โดยปกติเนี่ยปะการังเนี่ยมันจะมีสีสันอย่างในรูปนี้ปะการังเนี่ยมันจะมีสีสันต่างๆใช่ไหมคะ แต่การเกิดปะการังฟอกขาวเนี่ย มันทำให้สีของปะการังพวกนี้ เปลี่ยนไป ซีดลงแล้วก็มีสีขาวนะคะ ซึ่งมันเป็นผลมาจากการสูญเสียสาหร่ายซูแซนทอรี สาหร่ายซูแซนทอรี่นี่นักเรียนเห็นไหม สาหร่ายซูแซนทอรี่นะคะ ซึ่งมันเป็น สาหร่ายที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของปะการัง แล้วก็มันมีการดำรงชีวิตแบบพึ่งพากัน เจ้าตัวปะการังเนี่ยก็อาศัยสาหร่ายซูแซนทอรี่ ส่วนสาหร่ายซูแซนทอรี่เนี่ยมันก็อาศัยปะการังในการดำรงชีวิตเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดภาวะในการพึ่งพากัน โดยสาหร่ายจะสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารนะคะ รวมถึงสร้างสีสันให้กับปะการังด้วยนะคะ ปะการังก็ให้ที่อยู่อาศัยกับสาหร่ายใช่ไหมคะ แต่เมื่อสภาพแวดล้อมในทะเลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยมันจะสูงขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะสาหร่ายซูแซนทอรี่เนี่ยที่อาศัยอยู่ในปะการังเนี่ยมันจึงไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะคะ มันก็จะตายลงนั่นเอง พอสาหร่ายตายลงปุ๊บ ก็ไม่มี สาหร่ายที่จะสังเคราะห์อาหารให้กับปะการัง ถูกไหมคะ อ่ะแล้วก็ไม่มีสิ่งที่จะสร้างสีสันให้กับปะการังด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบให้กับปะการังเนี่ยมันมีสีซีด แล้วก็เกิดกลายเป็นการฟอกขาวในที่สุดนั่นเองนะคะ